เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ผมขออนุญาตเล่นเกมอื่นบ้างละกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เรามาสู่กับเกม Moe Girl Cafe สอง นะครับผมคือถ้าเกิดจำไม่ผิดผมเคยอัดเกมนี้ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมแต่ว่าประเด็นมันตกอยู่ที่ว่าเออเกมเนี้ยมัน ช่วงนั้นมันจะแบบ lag ๆหน่อยอ่าเกมเนี้ยคือมัน lag นะ อ่ามันก็เลยแบบคือเกมมันเด้งเด้งออกเด้งออกเด้งออกคือผมไม่รู้ว่าจะ cast อะไรเดี๋ยววันนี้คือผมน่าจะ cast ทีเดียวคือน่าจะเป็นคลิปเดียวอะนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยว่าได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะอย่างนี้ครับผม เกมเนี้ย มันจะคล้ายๆเหมือนกับ เกมทำฟาร์มเกมทำอาหารอะไรหลายๆอย่างทั่วไปรู้สึกว่าจะเป็นข้ามเวลาได้เกมข้ามเวลาได้อ่าโดยเฉพาะเลยว่าได้นะครับผมก็ปกติผมก็เล่นเกมนี้อยู่นะแต่ช่วงนี้คือแทบไม่ได้เล่นเพราะว่ามันคืองานมันก็แบบถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค อย่างคือผมก็เติมเกมนี้ถือว่า หนักอยู่เหมือนกันว่าได้นะครับผมโอเคก็ จะเป็นแบบว่าคือเกมเนี้ยส่วนใหญ่อะ มันจะแบบเป็นเกมของคนจีนด้วยไงอืมน่าจะเป็นเกมของคนจีนด้วยแต่ผมถามว่าสนุกไหมสนุกนะเออเราได้แบบมีโมเอะมีการตั้งชื่อด้วยมีการแบบว่าอะไรได้หลายๆอย่างอ่ะเออ นี่คือส่วนที่ถือว่า ชอบอ่ะอ่านั่นคือส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยว่าได้นะครับผมโอเคอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับผมคือเปิดมามันจะเป็นแบบว่า คือเริ่มต้นมาหน้าร้านอะคือแบบแม่งจะแบบถือว่าเก่าอะคือจะเก่ามากนะครับผมคือแบบมันจะแบบว่าเออมันจะไม่มีแบบนี้เลยอะคือเริ่มต้นคือจะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นหนึ่งอะเขาจะให้เงินมาหมื่นหนึ่งแล้วเราแล้วเขาจะให้เราแบบ อ่าบริหารจัดการร้านแล้วก็มี quest ที่อยู่ทางด้านข้างนะครับผมเนี่ยจะมี quest ต่างๆให้เราทำมากมายเลยว่าได้นะครับแล้วก็จะมีระบบเพื่อนระบบครอบครัวระบบ ranking ระบบ master แต่ระบบพวกนี้จะต้องทำการปลดล็อกก่อนนะครับผมคือต้องปลดล็อกคือปลดล็อกเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับผม โอเคแล้วก็จะมีระบบของการตกแต่งด้วยไงคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบตกแต่งนะแต่ประเด็นคือไม่ใช่ตกแต่งแบบ อ่าต้องอยู่ที่สไตล์อ่ะเออมันอยู่ที่สไตล์ว่าเราจะตกแต่งแบบไหนอันนี้คือผมตกแต่งแบบอ่าต้องเป็นแนวญี่ปุ่นแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่ใช่แนวญี่ปุ่นอะไรมากแล้วต้องเป็นแนวแบบนี้เพราะว่าอุปกรณ์แม่งไอเนี้ยถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเอาละต่อไปการตั้งชื่อตัวละครอันนี้ผมพูดเลยนะ คือเกมนี้จะเป็นเกมของคนจีนแต่รูปร่างโมเอะจะเป็นของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ผมจะตั้งชื่อเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยเนาะแล้วก็ชื่อส่วนใหญ่ก็แน่นอนว่าเอามาจากอ่ามิกิมะแล้วมาจากเกมชินมาจากเกมเศรษฐีก็มีนะครับผมแต่ว่าเกมเศรษฐีจะหาชื่อญี่ปุ่นถือว่าน่าจะพอยากสมควรบางทีก็ต้องแบบว่ามานั่ง search หาข้อมูลว่าชื่อนี้มันเหมาะกับคนนี้ไหมอ่ะยกตัวอย่างนะครับผมผมเอาเป็น อ่าคนนี้ละกันก็คือตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมรักเลยก็คือมิยาสกิ โนโนกะแต่ว่าผมใช้เป็นคำว่ามิยาสกิเมโกะเพราะว่าชื่อนางที่จริงก่อนที่จะเป็นโนโนกะจะเป็นคำว่าเมโกะก่อนคือเมโกะมันก็มีความหมายอีกความหมายหนึ่งนะเออคำว่าโนโนกะรู้สึกจะแปลว่าทุ่งทุ่งหญ้าอันสวยงามเอออันนี้ผมก็รู้สึกว่า น่าจะเหมาะกับนางอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่คือถ้าเกิดเอาแว่นตาออกอ่ะมันจะเป็นอีกคนนึงเออมันจะคล้ายเหมือนเป็นคนที่แบบใครที่เคยดูรีบอร์นอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้ขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับผมมันจะเหมือนกับอีกคนเนี้ยอ่าแต่ผมลืมชื่อแล้วไงแต่ผมชอบเหมือนกันนะเออมันก็รู้สึกแบบว่า คือนางเป็นคนที่แบบว่าใจดีก็จริงนะแต่ว่ามันจะแบบอีกมุมนึงอ่ะมันจะมีมุมนึงที่แบบว่าเอ่ออาจจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกคนนึงแล้วกันรู้สึกผมจะตั้งชื่ออ่าจะเป็นน้องรินอ่านี่ครับผมอ่ารู้สึกจะเป็นคามิเกเมะเอ้ยอ่ะ เอออ่านก็อ่านยากเหมือนกันนะครับผมก็เอ้ยคือแบบเราก็ไม่ได้อ่านอะไรเก่งมากมายนะครับผมโอเคก็เป็นน้องรินนะครับคือเกมเนี้ยเขาจะเอาแบบพวก collab เกมอื่นมามารวมด้วยไงอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันโอเคอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปคุณจะเห็นระบบด้านล่างจะมีระบบเติม energy ระบบใส่เสื้อระบบอ่าระบบใส่เสื้อจะเป็นแบบว่าเราสามารถซื้อเสื้อในนี้ได้แต่คุณจะเห็นสังเกตว่าจะมีรูปหัวใจอยู่อ่าซึ่งไอ้ตรงรูปหัวใจนะคุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อส่งของขวัญในนี้นะครับผมการที่จะได้ของขวัญก็คือ คุณก็ต้องแบบคือมันจะหลายขั้นตอนอะ <laughs> จริงมันจะหลายขั้นตอนคือคุณต้องมาหาในนี้ครับผมแล้วก็ทำการส่งพวกเขาลงไปเลยว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเกมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะ หยุดเล่นสักพักหนึ่งก็น่าจะต้องแบบออกครอบครัว หรืออะไรหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบมันก็รบกวนพวกเขาเกินไปด้วยไงนะครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวจะมีระบบของ Weather Pass อ่ะคือเกมแม่งระบบอ่ะเกมนี้นะมันถือว่าเยอะนะบางทีผมก็จัดการบริหารไม่พอนะครับผมอ่าโอเคต่อไป อ่าเดี๋ยวผมขอเอาแบบแบบเกมนี้แบบเจาะจงเลยเกมนี้จะเป็นทำอาหารแน่นอนคุณต้องแบบว่าเอาทำอาหารให้ลูกค้า ที่แบบเราจะเสิร์ฟอะไรก็ได้ตามใจชอบแล้วผมก็ส่วนการปลดล็อกแน่นอนเดี๋ยวจะมีร้านที่แบบว่าอ่าร้านแปลกหน้ามาขายให้พวกเราเลยว่าได้นะครับก็ตอนนี้ผมรู้สึกจะ ตอนนี้นะก็รู้สึกผมก็มีผู้ติดตามอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนแฟนคลับสี่สิบสี่คนนี่ถือว่ายังน้อยนะบางคนมีเป็นหมื่นอ่ะ <laughs> มีเป็นหมื่นก็มีแม่งโคตรแบบสุดยอดเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมว่าน่าจะ เดี๋ยวผมขออนุญาตน่าจะรีวิวถามว่ามันน่าจะหมดมันก็ไม่น่าหมดอ่ะเออมันก็ไม่น่าหมดเพราะว่ามันถือว่าเยอะอ่ะคือมันเยอะจริงครับนะครับผมเกมนี้แม่งเยอะจริงเออตามมันก็ตามทำไม่ทันนะโอเคนี่คือ เมื่อกี้มันมา มันคือ ร้านที่เปิดแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือลืมละอ่าใช่ร้านลึกลับเออเราก็สามารถซื้ออุปกรณ์ คืออุปกรณ์นี้มันจะมีผลนะอ่ะผมพูดเลยมันจะมีผลต่อการบริหารการจัดการด้วยนะครับผมโอเคถ้าเกิดคุณจะซื้ออะไรคุณก็ทำการ manage ดีๆเลยว่าได้นะผมแต่สำหรับผมคือผมก็ซื้อไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมโอเคเนี่ยผมบอกแล้วว่าเกมนี้แม่งจะระบบถือว่ามันยังเยอะแต่มันน่าจะแบบน่าจะเยอะยังไม่พออ่ะเออสำหรับผมนะเดี๋ยวมันจะมีเกมอื่นอีกเกมอื่นแม่งระบบเยอะกว่านี้เออผมจะพูดเลยแม่งจะเยอะกว่านี้ว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวส่วนผมผมว่าน่าจะต้องปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเกมนี้ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจมาเล่นก็ search ชื่อนะ Moe Girl Cafe นะครับผมสนุกอ่าผมพูดเลยว่าสนุกจริงรอได้นะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ทำต่อเดี๋ยวอาจจะทำให้แล้วกันนะครับผมแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่าคนจะมาดูไหมเออถ้าคนไม่ดูก็อาจจะปิดซีรีส์นี้นะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาก่อนนะครับผมโอเคซึ่งไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ